ทุกคนทราบไหมคะว่ากาแฟที่เราทานอยู่หลักๆมีด้วยกันทั้งหมดกี่สายพันธุ์ หลักๆที่เราทานอยู่นะคะ กาแฟจะมีด้วยกันทั้งหมดสองสายพันธุ์ค่ะทุกคน สายพันธุ์ที่หนึ่งคืออาราบิก้า ตัวอาราบิก้านี้นะคะ รูปทรงของเมล็ดจะเป็นทรงรีนะคะ แล้วก็จะมีรอยผ่าตรงกลางทรงโค้ง รสชาติของตัวสายพันธุ์อาราบิก้าจะมีรสชาติออกแนว fruity มีรสเปรี้ยวนะคะ กลิ่นหอมแล้วก็ละมุน แต่คาเฟอีนจะมีน้อยกว่า ซึ่งก็เป็นตัวฮิตในคาเฟ่นั่นเอง เหมาะสำหรับใครที่อยากจะทานกาแฟที่มีรสชาติหอมละมุนจิบง่ายนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์คือสายพันธุ์โรบัสต้า ตัวโรบัสต้าเมล็ดกาแฟจะเป็นทรงกลมป้อมนะคะ แล้วก็มีรอยผ่าตรงกลาง รสชาติของตัวสายพันธุ์อาราบิก้าจะมีรสชาติที่เข้มขมกว่า และแน่นอนก็มีคาเฟอีนมากกว่านั่นเอง เหมาะสำหรับใครที่อยากจะทานกาแฟที่รสเข้มนะคะ ขมแล้วก็สำหรับคนที่ตื่นยากนั่นเอง แล้วคุณผู้ชมที่ดูอยู่ชอบทานกาแฟสายพันธุ์ไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่วันนี้ค่ะ เรามีกาแฟที่ดีต่อสุขภาพคือกาแฟสมุนไพรเถาวัลย์เปรียงของ Poly Herb กาแฟเถาวัลย์เปรียงของ Poly Herb ต้องซองสีน้ำเงินเท่านั้นนะคะ วันนี้ปักตะกร้าให้แล้วจิ้มได้เลยค่ะ